สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องดวงของเพื่อนๆที่เกิดราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนะ สำหรับใครที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเคค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงเนาะก็คือเรื่องการเงินนะคะ มาดูกันว่าการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค จากตรงนี้ค่ะ จะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามานะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือรายรับเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีค่ะ อืม จะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามา อะไรที่เรารอคอยมานาน อะไรที่เราคิดว่าแบบอีกนานแน่เลยจะได้ มันอาจจะไม่นานขนาดนั้นเนาะ เออ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาล่ะค่ะ เกี่ยวกับการเงิน เอ่อ ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนไว้ก็คือจากใบเนี้ย Temperance เนี่ย คือถึงจะมีเงินเข้ามา แต่เข้ามาแล้วออกเลย มีค่าใช้จ่ายรออยู่หรือในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือหาได้แค่ทันจ่ายอะค่ะ แต่มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับการเงินเนาะ อืม แต่ก็ไม่ได้มีดวงเสียตังค์ใหญ่หรืออะไรแบบนี้นะ แต่เราก็ไม่ เราไม่เห็นดวงโชคลาภอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบ เอ่อ ชอบลุ้นโชคอะค่ะ ก็อย่า อย่าหนักมากนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ มาดูเรื่อง อ่า ดูดวงเรื่องการงานกันบ้าง เอาล่ะ สำหรับดวงด้านการงาน ปัญหาอะไรก็ตามที่คุณเผชิญมาตลอดเนี่ย มันกำลังจะดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องที่ไม่ดีกำลังจะจบลง เออ หลังจากนั้นอะฟ้าเปิด เรื่องดีๆจะเข้ามาดีกว่าที่คุณคิด ขอให้คุณลงมือทำ ขอให้คุณเผชิญ อุปสรรค เผชิญสิ่งต่างๆเนาะ เออ ลุยงานเลย เป็นจังหวะที่ดีในการลุยงานนะคะ และความสำเร็จกับความที่มั่นคงขึ้นน่ะกำลังรออยู่ เออ แต่ว่าต้องตั้งอกตั้งใจลุยงานนะ แล้วก็ เราว่าณตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่จังหวะเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มดีขึ้น เริ่มเริ่มแบบเป็นไปในทางที่บวกมากขึ้น แต่ อาจจะยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราหวังอะ แต่มันดีนะ ใครมองเข้ามาก็ว่าดี ใครมองเข้ามาก็อิจฉา เนาะ ก็ขอให้ใจเย็นๆและทำให้เต็มที่นะคะ ในเรื่องของการงาน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันมั่ง ดวงความรักของคนราศีพิจิกเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มที่ คนโสดก่อนนะ คนมีคู่รอแป๊บหนึ่งนะคะ เอามาดูกันคนโสดจะเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้ เอาล่ะคุณ เออ ออกมาดีอยู่นะ สำหรับเอาคนขอขอเน้นคุณสุภาพสตรีก่อนนะคะ คุณจะเจอคนที่ ศีลเสมอกัน เออ คือแบบเขารู้ทันคุณ คุณรู้ทันเขา คุยกันรู้เรื่องค่ะ ขยันช่วยกันทำมาหากิน ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงเนี้ย คุณอาจจะยังไม่ต้องตกลงปลงใจกับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ ดี เป็นตัวเลือกที่ควรเก็บไว้ มีโอกาสพัฒนาสูงมาก แต่ตัวคุณนั่นแหละที่เหมือนยังไม่ค่อยแน่ใจ ยังแบบ เอ๊ะ แบ่งรับแบ่งสู้เอายังไงดี ตัวคนนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เป็นคนที่โอเคมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะโสดมานานแค่ไหนก็ตามอ่ะ อืม ถ้าในช่วงนี้มีเข้ามานะ ดี ถ้าคุณบอกว่าคุณยังไม่มีเข้ามาก็ยังไม่ต้องห่วง ดวงจะได้คู่ดีนะคะ เออ ไม่ต้องห่วงเลยนะ สำหรับคนโสด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของคนมีคู่บ้างเนาะว่าคนมีคู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เออ สำหรับใครที่มีคู่แล้วนะคะ ดวงความรักเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดีค่ะ มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเรื่องเดิมๆที่ตกลงกันไม่ได้หรือคุยกันไม่ได้อะ เราว่ามันจะคุยกันได้มากขึ้น ตกลงกันได้มากขึ้นนะ เออ ปัญหาที่มันคาราคาซังมานานอะเนาะ แต่ต้องระมัดระวังว่า อ่า จะมีคนเก่าๆ คนที่เราเคยคุยเคยอะไรเนี่ยวนกลับเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของงานน่ะ ถ้ามีกลับเข้ามาก็ขอให้คุณวางตัวให้ดีนะคะ แต่โดยรวมเรื่องอื่นๆน่ะ เนื้อ อ่า คู่ของคุณเนี่ยมีเรื่องดีเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินเข้ามาด้วยนะ ดีกว่าที่คาดไว้ เออ ดีกว่าที่ตัวเขาคิดไว้ออกมาในทิศทางที่ดีเลย แล้วก็ภาพรวมยังถือว่าไปในทางที่ดีเลยค่ะ เพียงแต่ระวังอันนี้ คนเก่าๆ เออ เพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆที่อาจจะเคยแอบชอบเคยกุ๊กเคยกิ๊กอย่างเงี้ย ระวังเขาจะต้องวนกลับเข้ามาแล้วเราจะมีปัญหากับแฟนได้ แต่การมีปัญหาครั้งนี้ไม่ได้สั่นคลอนความสัมพันธ์นะ เออ ไม่ได้สั่นคลอนความสัมพันธ์แหละ อืม โอเค มาดูอีกหนึ่งเรื่องก็คือไพ่อยากจะบอกอะไรคุณไหม หรืออยากจะเตือนอะไรเพื่อนๆที่เกิดราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ มา ห้าใบเหมือนเดิม อ่า ใบแรก บอกเลยว่าค่อยเป็นค่อยไปนะ ใบแรกใบเนี้ยนะ ออกมาชัดเจนมากเลยว่าให้ค่อยเป็นค่อยไป ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เร็วอย่างใจนึก เราทุกข์ร้อน ใช่ เรารอคอย ใช่ จากตรงนี้ค่ะ คิดเยอะคิดมากคิดไม่หยุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรแต่สุดท้ายอ่ะค่อยเป็นค่อยไปแล้วจะสำเร็จดีนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วจะสำเร็จดี แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเสียเงินเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหน่อยนะ ยกเว้นว่าคุณมีโครงการจะต่อเติมหรือทำอะไรอยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ได้คิดจะทำอะไรอะค่ะ ระมัดระวังไว้ให้ดีเนาะ โอเค ส่วนในเรื่องสุขภาพค่ะ มีการพักผ่อนน้อย นอนไม่หลับพวกนี้อยู่บ้าง แต่ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้เนาะ ย้ำอีกครั้งนึงนะ เราไม่เห็นเรื่องโชคลาภอะ ถ้าจะมีใครมีโชคลาภน่าจะเป็นคู่ครองหรือคนในครอบครัวมากกว่าไม่ใช่ตัวคุณค่ะ โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ยังไงก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราอัพคลิปนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้าขออวยพรให้เพื่อนๆมีทุกวันที่ดีนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย